อืม นะ ดูเนื้อเนี่ย เนื้อมันเหนียวมากเลย แล้วหอมนะไม่ใช่ไม่หอมนะดูนะ อืมอันนี้หวานเจี๊ยบเลย อืมอยากให้ดูอยากให้เห็นเนื้อด้านในอ่ะ ฮะ อืม เนื้อมันเต็มมากหอม หอมนะ หวาน
อืม
อืม
อันนี้หอม
เออหอมเป็นมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมัน
หอมหอม
ผมไม่ได้อวยนะ คือถ้าถ้าจะปลูกไว้กินนะในบ้านนะสองต้นเนี่ยมันกินได้ทั้งปีแหละแล้วดูดิทลายหนึ่ง นะ ทลายหนึ่งตั้งสามสิบลูกได้มั้ยเนี่ย วันละลูกอะกินมาเดือนหนึ่ง
มันจัดการง่ายใครก็ปอกได้
เออไม่บ้านนะปอกสบายเลยมีดเนี้ย บางๆเลยแต่ถ้าน้ำหอมก็จะเฉาะเยอะๆหน่อยอ่ะเดี๋ยวดู ข้างในน้ำหอมแต่อันนี้มัน